หน้าแห้งหน้าลอกสิวหน้ามันสิวอุดตันคลิปนี้ให้จบ
เป็น สิว ดู
Unbox ทรีตเมนต์เปลี่ยนผิวบำรุงแบบ full course สามมิติ หนึ่ง ขวดเท่ากับ หนึ่ง คอร์ส อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบเพื่อนๆจะ
ค่ะ
get เลยว่าทำไมนี่คือทรีทเมนต์ก่อนที่จะเจอกันคืนนี้หนึ่งทุ่มในไลฟ์ ด้านหน้าก็คือโชว์สารสกัดแล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดที่ใส่นะคะ แถมผ่านการทดสอบทางแพทย์ผิวหนังด้วยนะคะ ให้ความชุ่มชื้น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ภายใน ยี่สิบ นาทีค่ะทุกคน จะเขียนว่า Deep Care Made with Love นะคะ ข้างในคือจะมีลายน้ำที่สะท้อนกับขวด คุณดูดิ สูตร Fresh Cream นะคะสำหรับผิวมันผิวผสมผิวอุดตันง่าย เนื้อครีมเจลเบาสบายซึมไวมากๆ แต่ให้การบำรุงที่เข้มข้นสุดๆ อีกเนื้อหนึ่งคือ Rich Cream นะคะสำหรับผิวแห้ง ผิวลอก แล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะ เป็นเนื้อแบบเบาๆ นุ่มฟูสบายผิวมากๆ จริงๆเราอะเคลมว่าช่วยได้ สาม เรื่อง สาม มิตินะคะ ก็คือเติมน้ำในผิวฟื้นฟู skin barrier แล้วก็กู้ผิวเครียด แต่หลังจากที่โมให้อาสาสมัคร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนใช้แล้วสภาพผิวแต่ละคนแตกต่างกัน ผลลัพธ์ก็คือเปลี่ยนผิวใน way ที่แตกต่างกัน อย่างเช่นคนนี้ค่ะ ผิวแห้งลอก คนนี้ผิวเป็นสิวเยอะ ผิวมัน รูขุมขนกว้าง ผิวหมองคล้ำ สามารถใช้ rolling ควบคู่ไปด้วยก็จะรู้สึกเย็นสบายผิวมาก หรือว่าจะใช้กัวซาควบคู่อย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ คืนนี้ทุ่มหนึ่งเจอกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไลฟ์ด้วยนะจ๊ะ